รูปร่างช่วงชกนี่ก็ดูว่าใกล้เคียงกันเลยนะครับ วังพรมจะได้สูงได้ลอยกว่าหน่อยประเภทจังหวะฝีมืออาวุธมวยนะจุกจิกครับ แดเนียนเตะขาต่อยหมัดแรงอาวุธมวยก็ถือว่าครบเครื่องใช้ได้นะครับ
พยายามทิ้งหมัดไปก่อนเลยนะครับ ทิ้งหมัดทักทายไปครับแดเนียล พยายามดูภาษาอาศัยจังหวะเลยครับดักทีบเอาไว้ครับ วังพรมเอาเตะขวาเจาะล่างมาครับเตะซ้ายคืนสิครับจะรออะไรเลยครับ
โอ้โหมาแต่ละเม็ดก็แรงๆเหมือนกันนะครับแดเนียนทั้งลูกเตะเจาะยาง แล้วก็หมัดนี่ถือว่าอันตรายใช้ได้เลยนะครับวังพรมจะประมาทไม่ได้นะครับ ต้องใช้ความเป็นมวยฝีมือมวยที่เหนือกว่านะครับ มวยขวาจะตีนสายหน้านี่แม่นนะครับวังพรมแล้วก็อาวุธมวยจุกจิก วันนี้เจอกับกระดูกชิ้นโตเลยครับแดเนียนชกในเมืองไทยมานานนะครับอย่างที่บอกครับ เรียกว่าคร่ำหวอดพอสมควรแล้วครับ
ขวาเตะเจาะครับเจอมาโต้ขึ้นมาครับแดเนียล ยังออกไม่เยอะนะครับแต่อาศัยลูกออกหนักๆเน้นๆนะครับแดเนียลเตะขวาเจาะล่างครับไม่ชัวร์ก็ยังไม่ออกครับจังหวะนี้ครับ อืมซ้ายหน้าครับหมัดขวาหลังครับ หมัดหน้าคอยกระแทกหมัดขวาตามไปครับโอ้นี่เจอหมัดโดนขึ้นมาเหมือนกันนะครับ ดีที่ถีบทอนแรงไว้ครับ
เอาละครับ ดูว่าจังหวะที่ทิ้งหมัดกันแบบนี้นะครับเดี๋ยวได้เห็นอะไรดีๆแน่นะครับ วังพรมนี่ยาวกว่านะครับแล้วหมัดขวานี่ทิ่มตรงๆก็แม่นเหมือนกันโอ้โหดาเนียนเอาละครับเริ่มจะเน้นลำตัวนะครับจิ้มลำตัวไปก่อนชักจะโมโหแล้วครับวังพรม ขยับเข้าไปแดเนียนก็มีลูกเตะเจาะยางอย่าหลุดอย่าวืดนะครับ อันตรายนะครับแดเนียนรายนี้นี่หมัดคมใช้ได้ครับ
แม่พอชวนทะเลาะมาก็ ต้องโต้คืนเกมก็เริ่มเปิดแล้วครับหมัดขวามาครับแดเนียล ขยับเข้าไปใกล้ๆครับซ้ายครับซ้ายหน้าล้วงลำตัววังพรม ซ้ายคอยกระแทกคืนครับคอยยับคอยรบกวนคอยทำลายสมาธิไปด้วยครับ
ดูนะครับอาวุธมวยความจุกจิก ดาเนียนก็ค่อยๆขยับไปแล้วครับยังไม่รีบร้อนเหมือนกัน มีหมัดอันตรายนะครับจิ้มลำตัวแสดงให้เห็นไปแล้วนะครับ ดูว่าตานี่จ้องไม่กระพริบเลยครับวังพรม หมัดหน้าคอยยา โอ้โหดาเนียนนี่ดูว่าชกสบายๆนะครับไม่รีบร้อนนะครับ ดูว่าจะมั่นอกมั่นใจเหมือนกัน รูปร่าง สั้นกว่าก็จริงนะครับ นี่นะครับอาวุธมวยเขาบอกว่าครบเครื่องแล้วก็ชกในเมืองไทยมานานนะครับไม่มีตกใจอยู่แล้วนะครับก็อยู่ที่ว่าวังพรมความหลากหลายต้องงัดออกมาครับพักกันสักครู่เดี๋ยวมาตามกันต่อในยกที่สองครับ เอาละครับยกที่สองเริ่มขึ้นแล้วนะครับดาเนียนนี่น่าจะเปิดเกมเร็วขึ้นแล้วนะครับยกนี้ ขยับเข้าไปหารูปร่างเสียเปรียบวังพรมนี่มีหมัดหน้าคอยแย่เอาไว้ ดูนะครับอาวุธมวยความจุกจิก เหนือกว่าแน่ดักแทงซ้ายดาเนียนไม่ตกใจนะครับค่อยๆขยับเข้าไปนี่แหละครับโอ้โห
เมาหรือเปล่า
ต่อยหน้าต่อยท้องมาแต่ละเม็ดก็แรงๆนะครับไหวไม่ไหวทนได้หรือเปล่าเท่านั้นตกใจนิดเดียวนี่ก็เป็นเรื่องได้เหมือนกัน ดูครับวังพรมเริ่มจะกัดถุงเข่าได้สวยๆครับ
เนี่ยพยายามทุบหนักๆแล้วนะครับกำปั้นครับมีท้องบ้างหน้าบ้างครับ วังพรมออกแข้งซ้ายครับ ออกไปก็ต้องระวังตัวไปด้วยเลยครับแกแกโต้คืนมาหนักเหลือเกินครับแดเนียล ยกกาดสูงๆเลยครับพยายามศอกครับแหวกกาดไปเลยครับแดเนียล
โอ้วังพรมวังพรมเบียดเข้าไปนะครับ
มา
มีหมัดหน้านี่นำไปก่อนแล้วก็ปล้ำเอาไว้นะครับดาเนียนก็ เบียดดูครับจังหวะฮุกขวานะครับ ลำตัวโอ้โหมาตามตรงเลยนะครับต่อยท้องต่อยหน้าแต่วงในมาอีกแล้วนะครับจะเหมือนกับคู่ที่ผ่านมาหรือเปล่านะครับตรงนี้
อ้าวเดี๋ยวดูครับ อืมต้องบล็อกหมัดดีๆเลยครับ โดนตัดล่างโดนตัดลำตัวอีกแล้วครับนี่ครับโอ้อ้าวเสียบคืนครับ ได้โอกาสก็มีแทงซ้ายคืนนะครับแข้งซ้ายไป พยายามระวังหมัดบล็อกหมัดให้ได้ครับแล้วนี่พยายามกินที่ในครับศอกสับเข้าไปก่อนครับ ยังไม่แทงกรรมการก็จับแยกมา
ดูว่าวังพรมก็พยายามจะเบียดขยับเข้าหาเหมือนกันนะครับรู้นะครับว่าอยู่นอกนี่มีสิทธิ์โดน ทั้งหมัดทั้งศอกนะครับคอยบวกอยู่ตลอดแข้งซ้าย โอ้โหนี่นะครับทิ่มขวาเข้าไปตรงๆครับ
พยายามเดินต่อยครับซ้าย วังพรมถีบไว้ แดเนียลนี่กันเล็งแล้วนะครับโอ้ต่อยขวาไปสับคืนครับ
วังพรมนี่ดักบวกด้วยศอกอันตรายนะครับโอ้แม่นด้วย แดเนี่ยนดูจังหวะวงในตีไม่ถนัดกรรมการต้องแยกนะครับ ดูแล้วครับว่าใครจะยืนระยะได้ดีกว่ากันดูว่าต่างฝ่ายต่างโดนเลยครับคู่นี้ทั้งหมัดทั้งศอก แดเนี่ยนค่อยๆขยับหมัดซ้ายหน้าแย่เบียดเข้าไปโอ้โหมีศอกทัดมาลาด้วยครับ
ออกหมัดมาแต่ละทีนี่หวาดเสียวเลยนะครับแดเนียล วังพรมขยับใกล้ๆครับเตะซ้ายไป แดเนียลล้วงลำตัวคืนมาครับ หมัดซ้ายหน้าถีบซ้ายหน้าพยายามกระแทกไว้นี่ครับ ก้าวเข้าไปเสียบซะเลยครับเจอแข้งมาศอกงัดขึ้นไปครับ
เอาแล้วนะครับสถานการณ์เริ่มจะ แรงขึ้นตามลำดับนะครับพักกันสักครู่เดี๋ยวมาตามกันต่อในยกที่สามครับ มาตามกันต่อในยกที่สามนะครับโอ้โหวังพรมนี่มียาฉีดมาสามกำปั้นด้วยนะครับ ดูนะครับโอ้ดาเนียนเริ่มจะมีลูกเตะเจาะยางมีหมัดทิ่มแรงๆเหมือนกันเอาขยับเข้าไปกาดตกไม่ได้เลยนะครับวังพรม
วงในครับแหมพอจับได้โดนบิดเลยครับ โดนแดเนียลบิดนะครับเดินขยับเข้าไปครับวังพรมครับโดนเตะเจาะล่าง มานิ่งเลยนะครับซ้ายครับ หมัดขวาศอกคืนครับ วงในยังไม่ตี นี่ครับล้วงลำตัวทันทีเลยครับเจอเตะซ้ายล้วงลำตัวอีกแล้วครับแดเนียล แทงขวาเจอแทงซ้ายขึ้นไป
โอ้โหโดนนะครับไม่ใช่ไม่โดนวังพรมแต่ว่าจังหวะนี่เป็นไงเป็นกันแล้วครับเบียดเข้าไปแล้วก็แทงได้เจ็บๆแรงๆนะครับ อาศัยรูปร่างดูความเก๋าของดาเนียนนะครับก็ล็อกเอาไว้เลยนะครับไม่ให้วังพรมนี่ตีได้ง่ายๆมาโดนลำตัว โดนลำตัวก็เบียดเข้าไปทั้งศอกทั้งเข่าดาเนียนโอ้โหจะมีลูกขวางมาช่วยด้วยแหละครับ
อยู่ที่วังพรมแล้วครับว่าทนได้หรือทนไม่ได้ครับเจอลูกหนักๆมาครับ เพราะแดเนียลออกแต่ละทีนี่หวาดเสียวเลยนะครับซ้ายหลุดครับเจอขวาเตะเจาะมา แข้งซ้ายครับ ตีเข่าซ้ายครับวังพรม ตีเข่าขวาครับ
เริ่มจะเบียดเข้าหาวังพรม ดาเนียนก็ไม่ตกใจนะชกใกล้ๆเลยนะมีหมัดนี่คอยบวก แทงเข้าไปโอ้โหแต่ว่าเข่านี่ของวังพรมนี่แต่ละเม็ดนั่นแรงๆนะครับ ตีไม่ถนัดแยกก่อนครับ
จังหวะเข่าทั้งโยนเข้าไปทั้งก้าวไปเสียบครับโดนลำตัวแล้วก็ซ้ายครับแทงคืนไป นี่ครับตั้งกำแพงขวางเอาไว้ครับแดเนียลพยายามต่อยหมัดนี่ครับสับเข้าไปอีกทีหนึ่งครับแดเนียล
ดูว่าดาเนียลนั้นโดนเข่าเข้าไปหนักๆนะดูน่าจะทนได้นะครับเข้ามาอยู่ที่วังพรมนะครับถ้าโดนหนักๆนี่จะทนได้หรือเปล่า โอ้โหดูดาเนียลเล่นลำตัวอีกแล้วนะครับตัดกำลังไปก่อนแล้วครับวังพรมต้องล็อกเอาไว้แล้วก็ปล้ำในไอ้ เอาละครับเกมนี้ยังไม่ห่างนะครับคู่นี้ยังเบียดอะไรก็ยังเกิดขึ้นได้ตลอดครับ
ถีบไว้ก่อนครับแดเนียลครับล้วงลำตัวเจอแข้งครับยาวกว่า แข้งซ้ายจับได้แข้งซ้ายโต้คืนไปครับวังพรม ล้วงลำตัวมาครับโดนศอกครับแดเนียล ตีเข่าขวา
เริ่มจะตั้งกำแพงเอาไว้ได้ด้วยนะครับแดเนียล วังพรม ไม่สนประเภทเด็กดื้อหรือเปล่านะครับยิ่งโดนก็ยิ่งเดินเลยครับเบียดเข้าไปกระซวกเข่าดาเนียลล็อกเอาไว้แล้วก็มีเด้งตีสู้ด้วยโอ้โหเรียกว่าเริ่มจะงัดอาวุธกันหลากหลายมากขึ้นแล้วแหละครับมวยคู่นี้
อ่าหมดยกที่สามครับพักแป๊บเดียวนะครับโอ้กำลังเข้มข้นเลยแหละครับ
พักกันสักครู่
เลือดแล้วครับถึงเลือด
ทีมงานของแดเนียลนี่บอกให้เดินให้เร็วนะครับต่อยท้องต่อยหน้าเอาเบียดเบียดเข้าไป โอ้โห วังพรมก็กลัวที่ไหนนะครับมีหมัดขวานี่คอยบวกแล้วก็มีศอกสลับด้วย มาดูแดเนียลก็งัดศอกมาเหมือนกันวังพรมต้องล็อกต้องปล้ำเอาไว้ก่อนนะครับ
เปิดฉากพยายามขู่เลยนะครับหมัดของแดเนียลครับมาแต่ขู่วังพรมวังพรมแกไม่กลัวครับแกพยายามโต้กลับหนักๆเหมือนกันครับแข้งซ้ายต่อยลำตัวขึ้นมาแดเนียลแข้งซ้ายวังพรมแดเนียลตบซ้ายครับเจอแข้งซ้ายขึ้น เอาเอาแล้วครับยืนซัดกันเลยครับยืนซดกันเลยครับสับเข้าไปเตะเข้าไปครับ ศอกมาเตะคืน หมัดซ้ายลำตัว
เบียดกันใกล้ๆนะครับดูว่าแดเนียลนี่พยายามจะเน้นหมัดเป็นพิเศษนะครับยกนี้ ทั้งลำตัวทั้งใบหน้าโอ้โหแต่วังพรมนี่โดนนะครับแต่พยายามจะเบียดแทงเข้าไปเรื่อย มีลูกทีบนำไปก่อนแข้งซ้าย ลำตัวลำตัวศอกก็มีนะครับเอา ต้องล็อกเอาไว้ก่อน เอาละครับเกมการชกนี่ก็ถือว่ายังเบียดกันสนุกเลยครับโอ้ยอย่ายุบอย่าย่อนะครับ ลำตัวเริ่มจะเน้นมากขึ้นแล้วนะครับทั้งใบหน้าสลับลำตัวเลยครับ โอ้โหเริ่มจะแรงขึ้นมาหรือเปล่าครับดาเนียล มีเตะขาต่อยหมัดแล้วครับโอ้โหดู วังพรม ดูน่าจะมีเลือดให้เห็นแล้วเหมือนกันนะครับวังพรม โอ้โห ลูกนี้นี่ ชูดเข้าโกแล้วครับหนักๆเลยนะครับ ดูจังหวะต้องปล้ำในอย่างเดียวนะครับอยู่นอกนี่ มีสิทธิ์โดนหมัดได้นะครับ
ปลายยกสี่ครับนี่ครับเสียบเข้าไปเลยเจอเตะซ้ายคืนครับแทงขวามาเอาต่างคนต่างแทงครับ ตรงใหญ่พยายามจะเทแล้วนี่ครับ กรรมการบอกห้ามห้ามห้ามซ้ำครับ ห้ามตามน้ำครับแทงแล้วครับนี่ครับบิดขึ้นเหมือนกันแต่ตัวเองก็โดนเกี่ยวเอวอยู่ข้างล่างครับวังพรม
เอาละครับสถานการณ์ตอนนี้ยังถือว่าต้องเบียดกันถึงชิงดำแน่นะครับ วังพรมก็เบียดแทงแดเนียนก็มีหมัดมีศอกแล้วก็มีเข่านี่ตู้ด้วย ดูจังหวะการจับนะครับลูกขวางโอ้โห เรียกว่าครบเครื่องเลยนะครับคู่นี้นี่ออกอาวุธใส่กัน
อ่าเตะมาเตะคืนครับ ช่วงปลายปลายแล้วยกที่สี่ครับเสียบเข้าไปหมัดขวามาไม่โดนแดเนียล จิ้มลำตัวครับแดเนียลจิ้มลำตัวเสียบซ้ายคืนไปครับวังพรม ลุยครับนี่ครับเตะขวาต่อยขวาครับ แทงเข่าซ้ายโต้ไว้นี่หมดยกที่สี่ขออีกทีแล้ว
เดชสิงห์ใต้ครับนักชกจากชุมพรครับดีกรีแชมป์โลกเยาวชนแชมป์โลกสมัครเล่น นำไปก่อนแล้วครับเดี๋ยวดูครับสามนาทีนี้แดเนียลพยายามจะเร่งเกมครับนักชกจากสวีเดน
สถานการณ์นี้ถือว่าชิงดำเลยนะครับในเวทีตอนนี้
อ้าวอ้าว
โอ้โหเอาละครับวงในก็พยายามจะบิดเหลี่ยมสู้ครับ
พยายามนี่ครับพยายามต่อยหมัดนะครับเจอแข้งมา วงในครับ กดมาไม่ให้ตีง่ายๆครับวังพรม
ชกแบบ safe play แล้วครับทางด้านของวังพรมแต่ว่าแดเนียลเองพยายามครับ ขยับเข้าไปจิ้มท้องไปก่อนอ้าววังพรมกดแขนแล้วแทงแดเนียลเลื้อยขึ้นคอล็อกมาหมุนมาข้างหลังสวยงามหมุนมาท่านี้แล้วก็ยังไงครับแม่เป็นตัวผู้แบบนี้ยังไงบางลีบนล็อกปั่นป่วนไปแล้ว
ก็ดูนะครับว่าแต่ว่าล็อกได้อย่างเดียวยังตีเข่าไม่ได้ต้องวิ่งเข้าใส่แล้วเลยครับแดเนียล
โอ้ยดักแทง
โอ้โหวังผมก็มีลูกดักแทงสวยๆครับ
เอาแข้งขวาไปสิ ขยับเข้าไปแดเนียลโยกไม่ไม่เดินแล้วบางลีวิ่งแล้วครับวิ่งแล้วครับแดเนียลจิ้มหมัดจิ้มหมัดเอา
พยายามลุยเต็มกำลังเลยแล้วครับแดเนียลครับ แล้วเท
เอาอ้าวอ้าว
ลูกนี้ครับแหมใส่ลูกแข็งแรงแล้วครับ
อ้าว
หิ้วไปเลยครับ
เอ้ยเกมถ้าชิงดำแล้ว
ปั่นป่วนหรือเปล่าปั่นป่วนหรือเปล่าครับ
ถ้าชิงดำแล้วดูแค่สามนาทีนี้นี่ยังไง
วิ่งเข้าหาครับแดเนียลวิ่งเข้าหาครับเจอแข้ง
เอาไปให้สุดไปให้สุด
ซ้ายหน้าพยายามกระแทกไว้เตะไว้ครับวังพรมครับติดเบรกไว้ก่อนแล้วครับ
โอ้
ดูว่าจะอ่อนแรงลงไปเหมือนกันนะครับวังพรมแต่ก็พยายามโต้นะครับมีแข้งซ้ายแข้งซ้ายสกัดเอาไว้ ดูดาเนียนพยายามฮุบเบียดเข้าไปวังพรมก็มีโต้แรงๆนะครับ
ดูดูเอาขวางใช่ไหมแต่นี่บอกอย่าขวางไม่ให้ขวางดูครับแม่แกฝ่ากำแพงมาได้ โอ้โหหน้าผากที่จมูกที่หัวกระบาลแกนี่เลือดทะลักไปแล้วครับ ละเลงเลือดไปแล้วครับเห็นชัดด้วยว่าหัวแกล้านครับบังลี
เอาละครับดูว่าจะฟางตายฝาง ต่างมั่นใจนะครับมาถึงตอนนี้แดเนียลก็มั่นใจเหมือนกัน
โอ้โหนี่ครับเก่าด้วยครับดูครับสีหน้าที่โคตรมั่นใจเลยครับแดเนียล นี่ครับนักชูนักสู้จากสแกนดิเนเวียครับ ประเทศสวีเดน โอ้โหยอดเยี่ยมครับ Bra jättebra เลยครับภาษาสวีเดนแปลว่าดีมากครับ
โอ้เวลา
แพ้ชนะไม่รู้
เวลายังเหลือด้วยนะครับ
อืมเอาไปทำอะไรดี
สามสิบกว่าวินาทีครับ
เอาไปทำอะไรดีเวลาตรงนี้
เดี๋ยวก็รู้นะครับ
ต้องชกแล้วครับแบบนี้ครับ
ใครจะคิดผิดคิดถูกนะครับมาถึงตอนนี้นี่ต่างฝ่ายต่างไม่เข้านะครับ
อ่า
มั่นใจด้วยกันทั้งคู่นะครับ
แดเนียล
ฝ่ายวังพรมนี่ก็มียาฉีดมาหลายกำปั้นด้วยนะครับในช่วงยกต้นๆครับ
อืมดูครับโอ้โห ถ้าเขาชนะนี่ผมเชื่อว่าเขาน่าจะกระโดดแหกปากสะใจแล้วครับ โอ้ละเลงเลือดแบบนี้ด้วยแต่ถ้าแพ้ก็ต้องให้กำลังใจแล้วครับถือว่าทำผลงานได้ดีครับ ถ้าชนะนี่สามไฟต์รวดนะบังลีแดเนียลอ่ะ ล่าสุดใน อาร์ ดับเบิลยู เอส ที่ราชดำเนินก็ชนะได้ เอาลุ้นคะแนนแล้วครับต่างคนต่างมั่นใจแบบนี้อยู่ที่ว่าชอบใครเชียร์ใครแล้วก็ไปฝั่งไหนล่ะครับบังลี
กรรมการรวบรวมใบคะแนนนะครับคู่นี้นี่ โอ้โหสถานการณ์ในเวทีก็ถือว่าจะปั่นป่วนพอสมควรแล้วครับ กรรมการเก็บใบคะแนนที่สามนะครับแล้วก็หันไปที่ วังพรมเดชสิงห์ใต้นะครับเป็นฝ่ายชนะคะแนนลงมาอย่างสนุกเลยนะครับมวยคู่นี้